คนแก่คณะไหนเนาะบัด เดี๋ยว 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 ด้วย ซ้ำนั้นก็เอากันบ่ได้เนาะ
โอ้ยอีพ่อก็ได้
พ่อกับลูกดิ
โอ้ยมันเจ็บเลย
พ่อกับลูกอย่างนี้หุ่นก็คือกันแท้ เป็นหยังเลย เป็นหยัง ให้เห็นหยังก่อนเนี่ย
บอกให้นั่งดีๆนั่งดีๆเป็นยังไงบ้าง
เอา
โอ้ยอ่อยเอามันแดง
เอาแม่
โอ้ยเศร้านี่ล่ะเศร้า
เศร้าไอ้บ้านไอ้เมืองเมือง มิด ติด
ขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นเดี๋ยวนี้
เป็นยังไงเนี่ย
โอ้ยเอาสักเอา
เป็นยังไงเนี่ย
ไปเอาช่วยใครไปพยาบาลนี่ มันลอยยากที่ตายนี่
เป็นยังไงเนี่ย
มันเจ็บ ว่าแล้ว
มึงยังรักแรกเก่าบ่ดิ บอกว่าเศร้าเศร้ายังจะบ่เศร้า
ไหน
คนนี้ยังมันขึ้นกับปอบลอกคราบแท้ มันเป็นตะตอบกวดแท้
บอกให้เศร้าก็มาเศร้า
มาจากบ้านไหน
สิมาล้ำฉันนี้เดียวดิ
ฮะ
สิมาล้ำ
มารับยังไงเจ็บ
อย่า เฝ้าอย่าเฝ้าล่ำสวัสดีค่ะ
มันไผ่มาบ้าน ยากบ่บ้าน
สิเฮ็ดอีหยังกะซ่อมอยู่เขาสิเฮ็ดหยังนอว่าสั่น
เกิดว่ามันจะมาล้ำพะนะว่า
คันเฮ็ดบ่คือกะอยามา สิมาหยังเอาว่าพี่เบิ่งมาหน้าห้านใกล้ๆพี่น้องพี่ มายืนยังไกลคักแท้
ไป คนจะได้โมผู้หายตายตั้งแต่ คนงามโมมีดิ
พอพระครู่ว่าสิเซ็นสัญญาต่อเอาไปเอามาแล้วเลยสิขืน มาอีหยังก่อนสุมาหยังก่อนยังมาพี่ดู
สิมาล้ำจะได้เนี่ย
ฮะ
โอ้ยสิมาล่
ครับ
รับยังไงนาที่เสียงอีสานไหม
โอ้ยสิมาฝากเนี่ยฝากโตให้แม่
ำเห็นยอมยอยอมยออยู่ซองนักดนตรีเสียงอีสานเขาก็ว่าขึ้นให้แล้วเนาะเขาเล่นให้ตะวงเสียงอีสานแหม
โอ้ยก็ฝากเนี่ยฝากตัวนี่แม่เอ้ยบ่มีเวทีน้ำเพิ่น
อย่าปานนั่นอย่าปานนั่น
เดี๋ยว
สิให้ร้องเสียงสิให้ร้องเสียง
โอนจะมารับ
แม่น
เอารับไป
ถ้าล่ำเลียงล่ำร้องเพลง
เออกรับเถอะแม่รับเถอะแม่
ล่ำจะได้ดนตรีบ่มีแม่พญาซาลีเจ้า
ตีแบบไหนอยู่เนี่ย
มันก็ซับกินเขาในดอกตัว
ที่เฮ็ดจัง
สิร้องเพลงก่อนหมอลำให้
อยากร้องเสียง
โอ้
อยากร้องเสียง
ก็ว่ามันจะรับรองจากร้องเพลงที่ร้องเพลงอย่าง
เพลงใหม่แม่
ฮะ
เพลงใหม่
ไปได้บ่
แม่น
เพลงอย่าง
ขาดเธอขาดใจ
ไม่จังเลยแต่ปีลูกน้อยเป็นสาวผมแม่เพลงดิเมีย
ข่อยเขาจะร้องได้มือนี้
ก็ว่าสัตว์
มันก็ได้ไหม
ก็ได้ไป
แม่น
อาจารย์ แต่เดี๋ยวเราได้อาจารย์ขาดเตอร์ขาดใจ
พันธิว่าเข้าใจแคบอีกล่ะครับพ่อเล่นให้
เล่นได้บ่เพลงใหม่
ได้ให้
อดเอาอีหลา เอามากันสองคน เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงรัง เย็นนาน สุดทางฟ้า หัวใจอาวรณ์ เป็นหมอนใบเก่าที่เจ้านั้นเคยนุ่มนอน บัดนี้ไม่มีงาม เขาจรนี้จาก ไป บนเตียงเคยมีน้องนี้เคียงข้าง ผมพาคลายหนาวให้นางคิดถึงเดิน แทบขาดใจ เจ้าจาก ทิ้งไว้ แต่รอยอาลัยตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหม เคยปวดระบม คนเหนื่อยคนรักเคยมารวม เหลือภาพความหลังให้มอง สุดหมดมองคำควรระทม เรื่องของประภัยลืมเราผู้เคยชื่นชม พี่เองก็คงสิ้นลมตรอมตมต้องขาดใจ ตาย จงคืนกลับมาสู่รักรักเรา พี่นั้นต้องการเคียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอ็น กาย ให้มันเหมือนเดิมเป็นสุดที่รักของชาย ตราบชั่วฟ้าดินมาลายขาดนางเคียงกายพี่คงสิ้น จงคืนกลับมาสุรารัก พี่นั้นต้องการเพียงเจ้า ห้องนอนหมอนเก่าที่เคยเอ็น
เออเศร้าเศร้าเศร้า เออ
เป็นอย่างอีกเนาะบาดนี้เนาะ
ไม่ยัง ไม่ยัง
เอา
กำลังมวน
เวทีข่อยเนาะข่อยให้ร้องซ้ำไหนก็ได้ตัว
โอ้ เอาไป
เวทีเฮ้าแหม่
ดิ
เออเรื่องอีหยังจังสิให้เขาเจ้ามาลองเพียงเก็บเอาเงินต่อหน้าต่อตาเนาะ
เดี๋ยว
พี่น้องยังไงจะคอยไปเสียคนผู้ให้ปานนั้นคนผู้ให้จังได้นกนี่รางวัลก็บ่ให้
ถามซื้อกันซื้ออย่าง
ซื้อดำครับ
ซื้อดำลูกสาวซื้ออย่าง
ครับ โอลีฟครับ
โอลิฟ
ลูกสาวอีโอลีฟ
พี่โอลิฟ
แมนครับ
พ่อซื้อดำ
แมน
ลูกสาวซื้อโอลิฟ
ครับ
เมื่อนี้จะล่ำเรื่องอย่าง
เลี้ยงห้อยปานดำ
ห้อยปานดำ
ครับ
ให้เป็นพระเอก
ผมครับ
เอา
เขาจะเมื่อคืนนี่มันซะบ่
ผู้นี้บอกเป็นพระเอก
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเวลาจำกัด เจ้าเป็นพระเอกเป็นบ่
ครับ
บอยนางเอก บอยนางเอกนางเอกมาเลยครับพระเอกออกแล้วครับ
ไปนางเอก โอ้ย
ปานดำนางยางคงมาไก่หงโพสี
เดี๋ยว อีนางเอก อีนางเอก อีเพชรเทตะปู
อย่างละพ่อ
มึงก็บอกฟังอยู่
ฟังหยัง
กูถามว่ามึงรับเรียงไหนอยู่เลย
แล้วยังอันห้อยปานดำอันนี้
มึงก็ยังบด
อ้าวเขากระเฮ็ดน้ำเขาล่ำเขาหั่นแหละ
รับยังไง
ปานดำนางยางโค้งเขายางโค้งโค้ง
กูตี กูเลยเห็นเรื่องหลังมึงว่าแป๊บๆแต่หรอก หันหลังไอ้พี่น้องบัดบุ้งบักลาดบักเนี่ย
อ้าว นางเอกใจหนามาบักงามไปนี่สิไปหันด่าให้พี่น้องเบิ่งที่ไหนล่ะพ่อ
สื่อว่าเบิ่งต้องหางตัว
โอ้ เฮ็ดจังซั่นติ
เออนางเอกครับจับเด็ก
อ้าว เงินผู้ใดเฮียเฮีย
เนี่ยโอ้ยขนตาโอ้ยโอ้ย พี่น้องกินข้าวขาหมูบ่ได้บาทเดียว อันบุญชูมาถ่ายแล้ว
อยู่ไหนล่ะพ่อบุญสู้หั่นน่ะ
อันนี้เสียอะไร
ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้
มันไผเนาะมาเอื้อน
ปานดำเองนะคะ
ฮะ
ไอ้บุญสู้
ใส่ล่ะ
เอางวกหลังงวกหลังนี่เป็นไอ้บุญสู้กระไดเนาะ
ญาติกันแล้วคนผู้ให้ญาติกัน
เป็นตื่นตัวนี้
โอ้ยกลัวมีเห็นตะปูฮะ
นั่งบอกกันสักวันพี่
เอา
เออ เอาปานี้พี่น้องเอ้ย สำคัญแล้วพระเอกนางเอกพ่อกันแล้ว
ลงศาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้ต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทันแล้ว
เป็นหยังอีกละบัด
จักสิทำจังไดแล้ว น้องสาวโต นั่นมัน
ตีกันแล้ว
บอกไปมักผู้อื่นไอ้บุญสู้ผู้นี้อย่าฝันพอสิแต่งงาน มึงอย่ามาหน้าด้านหาสั่งเรื่องอับปี จันสีไอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลชั้น คนคือกันยานนาเรือแห้งลงศรัทธาอีปานบาสิมะ
เทียสองเทียสามแล้วนะ
อยู่ใกล้แท้ ไอ้บุญสู้มึงอย่ามาหวังแบงแย่งเอานาดื้อดื้อคันมึงตึกอะ อีปาน
โอ้ เอาลงสิเอาลง
มันหยัง
เอาลง
มันเป็นหยัง
ไม่เป็น
มันเป็นหยังเกาะ ฮะ
เว้าสัดๆดูเหม็นหยังก่อน
เหม็นหี โอ้ยมันสิมาเหม็นได้ไหน กูล้างน้ำเขามาสามเทียปุ่น
มันก็จิบคือสมหมูแท้
กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกมาอยู่เนาะไฟตันหาสิงสู่สร้างสิมาหนาด้านมาหาอย่างผู้เบา สร้างอย่างมึงมีป่านอยู่หน้าผาก กูแห่งมีอยู่ดา เป็นไผว่าการมาแต้มให้กูอยู่นั่น
โอ้ยยาย
ไม่หยัง
อันนั้นมันบ่แม่นปานดอกขนาด
มันเป็นหยัง
มันเป็นโคกมือก็หันใหญ่
โคกมือมันจะมีมึงใส่กันยังว่าป่านดำเนี่ยไอ้บุญสู้ผู้เนี่ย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 
หมุนให้มันถึง
แล้วมันถากูได้นี่จนเหี่ยวจนแหลเบิด
โอ้ยมึงกับฟังน้องก่อนนะยาย ไอ้บุตู้ผู้นี้ของปาน
โอ้ของป่านบัดดี
จ้า
เออกะทิเท่าปะนี่เก้พ่อยาก
พ่อยาก
มา
มันผู้ให้พวกกูสิหาเอาผู้ให้
เอา
เอาคือวางสัตว์
ตูมีพระเอกไหมติ
อันบ่แล้วคอยกติทา
โอ้บ่เอาผู้นี้บ่เอา
ผู้นี้บ่เอาคอยทาเบิ้งโตไม่อีก
อันนี้เอาบ่เนี่ย
โอ้ยกระเถ่าไปนี่ผู้ใดที่ยำแหลกละพ่อ
ปล่อยแล้วตายเองซะพอ
โอ้ยบ่ยากดอกคันมาแล้วนั่น
เป็นจังไดแม่
สิปล่อยพระเอกเสียงอีสาน
เอาพระเอกเสียงอีสานกับมีไม่ยุติแม่
อุ้ยมีไม่โพด
ว่าอยากเห็นให้
รอคืออย่างเนี่ย
เปิดให้เบิ่งแน่
เอาออกมาเบิ่งในพระเอกเสียงอีสานมันสิรอปานไหนจะได้แม่
เป็นแต่ญาติบ่สันเด
ผู้บอตั้งแต่เมื่อที่เจ้านั้นยางเข้ามา เจ้าผู้บอนอนองลา เพราะปานฟ้าเปิดปองส่องทางให้ ที่ผ่านมา บอกโชคชะตามันก่อนชีวิตแทบสู้มาไหว โชคดีที่ชีวิตอายมีเจ้าเข้ามาประคอง สิยกให้น้อง เหมือนทั้งหัวใจของอายดวงนี้ ข้าจังว่าบุญที่มี สิหนุนส่งอายได้ สมได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งมั่นใจ ในคำ ว่า ให้สายแนมคนจ้องหน้าเอาสองเฮาใส่กันแน่เด้อศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแนมคนสู้คำลำแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปันแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัวใจ สิยกให้เจ้าเบิด ชีวิตอาย สาธุเด้อให้ได้เป็นคู่สมดังมโนหมายได้หักกันแล้วกับบ่อยากเกี่ยวจากไกล ลาลาย จากกัน อัน มันยังไรยา ละครลิงตี โอ้ นางเอก สิยกให้น้องเปิดทั้งหัวใจของอายดวงนี้กะจักว่าบุญที่มี สิหนุนส่งได้ สมได้ หลายครั้งที่เจอปัญหายังพากันก้าวผ่านพ้นมีเจ้าเป็นคนคอยกำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจใน ว่า ให้สายแน่นเพิ่นจ้องหนาวสองเฮาใส่กันแน่เด้อ ศาสตร์นี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่ ให้สายแนบเพิ่นสู้คำลองแยงหักแพงกันตลอดไป ขอพลาบุญปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต ให้บุญนำพาหัวใจ
ฝ่ายมือสมีกับข้างกี่เดียวเนี่ย
เฮาคู่กันไป ตลอดชีวิต
มึงหามึงโอ๊ยว่าแม่มึงเป็นอีหยัง
โอ้ยจะมันคือพอมันครับเนี่ย
ขึ้นบ้าหมูขึ้น
เออกูก็ว่าแม่งกินยาผิดซอง
เป็นไดเป็นได
รออยู่
ไดมอนด์เสียงอีสาน ลูกจอมยุทธใหญ่พอเพิ่นไหมไทยค่ะพี่น้อง ใส่ละกำลังใจอยู่ใส่ เนี่ยลูกไส้
ลูกไส้อีหลีนี่บ่แม่
ลูกไส้อีหลีหันละ
ป้าเจ้าพ่อมันบ้าคือพอมันเหรอแม่เนาะ
อีหานี่จะไหนว่าปูกูไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ฮะ
จะไปหาว่าปู ว่าบ่ยาค่ะ
เดี๋ยว
หมายความว่าอย่าง
อ้าวยืนพ่อโม่อยู่นี่จะบ่หูจักหลานไผ่จีเนี่ย
ตี
จื้อจ้า
โอ้ย
อ่ะม่อน
ยา
จ้า
ถ้าล้านไปจังสี่เพื่อมาหันให้บุญน้ำผ้าเปลี่ยนเป็นให้กรรมน้ำผ้าซะ
เปลี่ยนเป็นกลับไปกลับบ้านซะเนาะ
กรรม
ไปกับมัน
แล้วแต่เวรแต่กรรม
อันพี่จ๋าพี่ไดมอนด์
จ๋า
มานี่อีหลาสิพาไปเอาเงินน้ำแม่เพิ่นเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับ
เออ ป้าโตเป็นคนรอบ่ได้
มา ผู้งามแต่ลูกไปไหน พูดรอตัวแม่
เออ
เอาคือว่ามาผู้งามแท้
เขาใส่สูงออกมาป่านนี้ได้จังไหนจะเขาบ้างเขาว่าผู้งามกันว่า นี่พระเจ้าสี่เขาก็บ่ย่องมาเนี่ย
โอ้ยถ้าเจ้ากะทิอายปากย่องอะไร
กูก็ว่ากูแต่งออกมางามอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
กูก็แต่งออกมางามป่านนี้แล้วกูเป็นนางเอกเนาะ
ที่
เออก็ย่องนั่นเป็นหยังงามบ่ งาม
มักบ่
งามงามไส้
วะ
มักบ่
สิบ่มาจังไหนเอามาให้ลาซะได้นี่
อันน้ำกะทิเอาคือกันละผู้เนี่ย
โอ้ยายสิเอาอีจอย
เอา
เอา
เอาคือกัน
จอย
โอ้ย หยุด
ไม่ยังไงเนี่ย
กูหอนหวย
คือบางจัง
ว่าหนหวยกันแต่น้องไป
ไม่หนังละบัดนี้
โอ้ย
เธอสิมาบักฉันไหนจังไหนฉันก็คือมือเธอนั่นล่ะ
อ้าวอีห่ามึงเอ้ยมึงอย่าว่ามึงเป็นกระเทยคือบอกมุตู่นะอีปอบ
เอ อเพื่อนสาว
โอ้ยหล่อน ไปไหนแท้ มาแบบเดียวกันมาหลอด
เอา เจ้ากับแม่นตี
โอ้ยเป็นถนนแล้วกูก็อยากบอกซื้อ
คุณแม่ค่ะ
เดี๋ยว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 ไม่ได้ดำ อันคันจะเป็นกระเทยเถ่าโซ่ป่านนี้คันเป็นบ่คืออะไรกับเศร้าซะเก ว้ายบ่คือจังไหนเดี๋ยวได้ชิญยางเห็นเบิ่ง
เอานางไปฉันเบิ่งนะเจ๊ อีห่าขวามเลย กระเทยอย่ามาด่ารีบแต่อีห่ามึง
เอาไปแค่ว่ากูไม่สมบูรณ์
ทุกผิดคิ้วแล้ว
ผิดคิวแล้วตีแม่
ไปตั้งรักไม่ไป
ไปไป
ไอ้จังไหนล่ะบัดนี้เนี่ยคือขายหน้าขายตาคักแน่แท้
ตั้งรักไปตั้งรักไป
ยากะเสียหน้าเสียตาดิ
เสียแล้วก็สิได้หลานเป็นกระเทยไป เปิดตัวพระเอกจังไหนจะมาว่าเป็นกระเทย
ไปไปเฮาไปแล้ว
เอาจังสี่ซะยา
ไปได้แท้
ไป
ไปได้แท้ค่ะเป็นคือการ
บทพระเอกให้ผู้อื่นเล่นซะหลานที่เป็นนางเอก
ไปหา ถ้าเป็นจีคนตา
โอ้ยอีหำมึงเอ้ยเนาะ ง่วงอีหลีเด้พี่น้องบ่ฮู้จักว่าหลานรักเป็นกระเทย เอาแต่งตัวไหมแต่งตัวไหมคันสิเป็นนางเอกหั่นน่ะอีมอนอีหำมึงเอ้ย มาล่ะเฮาไป